สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube อีกสามช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเรื่องราวอะไรที่หยิบยกมาพูดคุยนำเสนอรวมไปถึงวิเคราะห์กันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับเรื่องแรกก็คือเรื่องของแมตไทเดลิกนะครับแล้วก็ในรายของเซิร์กซีแต่ว่าขอเข้าเรื่องของเดลิกกันก่อนตามรายงานออกมาจากสื่ออังกฤษนะครับก็หลายๆสื่อนะรวมไปถึงเดอะมิลเลอร์นะฮะที่รายงานค่อนข้างน่าสนใจนะครับโดยที่มีการรายงานออกมานะครับว่าเอริกเทนฮากมีส่วนอย่างมากมีบทบาทสำคัญในการโน้มน้าวนักเตะอย่างแมตไทเดลิกแล้วก็โจชัวเซิร์กซีเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมันตรงกับสิ่งที่โรมาโน่มีการให้ข้อมูลกันออกมาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับว่าเทนฮากเนี่ยมีการติดต่อต่อสายตรงพูดคุยกับนักเตะสองรายนี้เกือบทุกวันนะครับเพื่อทำการอธิบายเพื่อทำการโน้มน้าวแล้วก็ชักชวนให้นักเตะสองรายดังกล่าวนี้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูให้ได้ตอนนี้ทางฝั่งของแมนยูมีความมั่นใจมากที่จะเซ็นสัญญากับแมตไทเดลิกซึ่งมูลค่าตอนนี้ราวๆอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ล้านปอนด์ตามรายงานออกมานะฮะแมนยูมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นโรมาโน่เองก็รายงานจุดนี้เหมือนกันนะครับว่าแมนยูมีความมั่นใจมากขึ้นแบบเรื่อยๆเกี่ยวกับข้อตกลงของเดลิกนะครับเนื่องจากนักเตะแจ้งไปที่เอเย่นของเจ้าตัวว่าเขาต้องการให้ความสำคัญกับ Manchester United ของเราเท่านั้นครับเงื่อนไขส่วนตัวเกือบที่จะเสร็จสิ้นแล้วนะฮะอาจจะต้องมีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องระหว่างสโมสรเท่านั้นเองเกี่ยวกับโครงสร้างเรื่องของเม็ดเงินการจ่ายนั่นแหละจุดนั้นก็ไม่น่าจะใช่ปัญหากลับมาที่เรื่องของการต่อสายตรงของเอริกเทนฮากครับโดยที่สื่ออังกฤษเขาก็มองว่าหลังจากที่เทนฮากเนี่ยมีการขยายสัญญาออกไปแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็จะมีเวลาในเรื่องของการทำทีมเทนฮากก็ได้มีการแจ้งไปยังแมตไทเดลิกนะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณมาเนี่ยผมเองก็มีตำแหน่งงานที่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นละจากตอนแรกก็คือ ห้าสิบห้าสิบ แล้วก็เทนฮากก็มองว่าถ้าเกิดคุณมาเนี่ยคุณจะเป็นกำลังสำคัญในพื้นที่แนวรับของแมนยูได้แล้วก็มาเริ่มเกี่ยวกับการสร้างทีมใหม่ในยุคใหม่ที่ อินเนออส เข้ามาไปพร้อมๆกันนะครับก็เลยทำให้แนวรับรายนี้รู้สึกชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับการพูดคุยดังกล่าวนี้แล้วก็จะมีการตัดสินใจย้ายมาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาตินั่นเองคือในเรื่องของตำแหน่งกุนซือเนี่ยสำคัญมากอย่างที่ผมเคยอธิบายไปครับก่อนที่เราเนี่ยจะย้ายไปต้นสังกัดใหม่เราก็ต้องอยากรู้เกี่ยวกับกุนซือคนนั้นมีรูปแบบการทำทีมอย่างไร เหมาะสมกับตัวเราไหมแล้วก็กุนซือที่เราต้องการร่วมงานด้วยเนี่ยเขาเป็นคนอย่างไรแล้วก็มีเรื่องของเกี่ยวกับความปลอดภัยในตำแหน่งของเขาไหมถ้าเกิดเดลิกรู้ว่าเขาอยากมาร่วมงานกับเทนฮากมากเลยแต่เทนฮากอนาคตไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะโดนปลดพอย้ายมาและถ้าเกิดดวงแตกเทนฮากโดนปลดเนี่ยเดลิกเคว้งคว้างเลยนะไม่มีคนรู้ใจอยากทำงานกับเทนฮากแต่ว่าเทนฮากไปแล้วก็ต้องมาเสี่ยงดวงกับกุนซือคนใหม่อีกก็ไม่รู้ว่ากุนซือใหม่จะชอบเราหรือเปล่าก็ติดจุดนี้อีกนะฮะแต่เทนฮากยืนยันไปแล้วว่าตำแหน่งของเขาปลอดภัยแล้วก็คุณมาเนี่ยคุณจะเป็นตัวสำคัญของทีมแล้วกันนะครับทางฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยโอเคบาเยิร์นสโมสรพร้อมขายพร้อมรับข้อเสนอแต่แฟนบอลเนี่ยไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งนี้ของทางสโมสรนะครับก็เลยมีการรวบรวมลิสต์รายชื่อแฟนบอลที่ไม่เห็นด้วยนะครับมันก็ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ว่าก็มีเยอะแหละที่มีการต่อต้านดีลนี้ไม่อยากให้ดีลนี้เกิดขึ้นหรือขายเดลิกนั่นเองอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือเทนฮากยังได้มีการพูดถึงเรื่องของรูปแบบการนำทีมถ้าเกิดเดลิกมาเนี่ยผมจะให้คุณยืนเป็นกองหลังตัวกลางคู่กับลิซานโดรมาร์ติเนสในระบบ สี่ สาม สาม อย่างที่คุณเนี่ยถนัดแล้วกันก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจจุดนี้นะฮะถ้าเกิดย้อนกลับไปเดลิกเองก็เคยพูดถึงเรื่องของระบบการเล่นเหมือนกันเขาบอกว่าเขาเนี่ยเติบโตมากับระบบ สี่ สาม สาม ที่อาแจกแล้วก็เขาเนี่ยมักจะเล่นในระบบแบบนั้นมาโดยตลอดผมชอบมันมากแต่ในขณะเดียวกันผมก็สามารถยืดหยุ่นเล่นในระบบอื่นได้เช่นกันแต่สุดท้ายถ้าเกิดเลือกได้ผมก็คิดว่าระบบการเล่น สี่ สาม สาม เหมาะกับผมมากกว่าแล้วก็ณปัจจุบันก็ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเหมาะที่สุดนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เดลิกให้สัมภาษณ์แล้วก็จับมาโยงกับสื่ออังกฤษที่เขามีการไปขุดคุยข้อมูลมาว่าเทนฮากโน้มน้าวโดยการบอกว่าเดี๋ยวจะมาจับคุณลงเล่นในระบบแบบนี้ยืนคู่กับคนนี้คนนั้นนะครับมันก็เลยโยงกันไปทำให้จุดนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญที่เทนฮากเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากในการโน้มน้าวเด็กคนนี้นะครับเอาเป็นว่าเทนฮากเขาก็รู้จักวิธีการใช้งานเดลิกอยู่แล้วโอเคแหละเดลิกอาจจะมีผลงานขึ้นลงลงกับยูเวนตุสนะครับบาเยิร์นก่อนหน้านั้นแต่ถ้าเกิดเจ้าตัวมาแมนยูมาทำงานกับคนรู้ใจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยบางทีเขาอาจจะกู้ฟอร์มกลับมาก็ได้เหมือนกันนะครับในจุดนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะถ้าเกิดทำนั้นไม่ดีคนที่จะโดนก็คือเทนฮากอีกนั่นแหละนะครับเทนฮากก็จะโดนในรูปแบบเหมือนกับคุณไปซื้อไปแนะนำในดีลของแอนโทนีเข้ามาอ่าประมาณนั้นแล้วก็อีกหลายดีลที่เทนฮากก็มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็แฟนผีมองว่าบางดีลเนี่ยมันไม่โอเคนะครับนอกเหนือจากนั้นครับก็มีกระแสอื่นๆเหมือนกันโรมาโน่ก็ได้มีการเน้นย้ำในจุดที่ ทั้งเซิร์กซีแล้วก็แมทไทเดลิกเนี่ยเป็นผู้เล่นสองคนที่มีการพูดคุยกับเอริกเทนฮากหนักสุดนะครับเกี่ยวกับนักเตะที่สโมสรให้ความสนใจนะแล้วก็ทางสโมสรเนี่ยก็มีการไฟเขียวให้มีการดำเนินการสองดีลนี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้ตอนนี้มันมีเรื่องของความก้าวหน้าไปเป็นอย่างมากแล้วก็น่าจะก้าวต่อไปอีกแบบเรื่อยๆในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ฮะเกี่ยวกับการซื้อตัวนักเตะสองรายดังกล่าวนะครับก็ถือว่าขยับไปมากจริงๆแต่ก็ต้องบอกว่าพอเดลิกเข้ามาผลกระทบมันก็จะเกิดขึ้นกับนักเตะที่มีอยู่ในทีมนะครับบางรายแล้วกันแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราน่าจะทราบมาเป็นอย่างดีนะฮะว่านักเตะที่โดนผลกระทบแน่นอนเนี่ยก็คือแม็กไวร์กับทางดินเดเลฟนะครับส่วนอีแวนเนี่ยเป็น choice แบบตัวเลือกลำดับล่างๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เขารับได้ก็ตัดไปมาร์ติเนสก็ถ้าเกิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับแล้วก็เจ้าหนูคาวาร่าก็เป็นดาวรุ่งก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ตัวหลักเนี่ยพอเซ็นกองหลังรายใหม่เข้ามาซึ่งแม็กไวร์ครับอาจจะเป็นนักเตะที่ถูกทางสโมสรขายออกจากทีมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับเจ้าตัวเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่ดีบ้างแล้วก็ไม่ดีบ้างขึ้นลงๆอะไรประมาณนั้นแต่ว่าในช่วงหลังมาเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแต่ก็จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างและที่สำคัญก็คือแม็กไวร์เหลือสัญญาอีกหนึ่งปีเท่านั้นครับทำให้จุดนี้ครับว่ากันว่าแดนแอสเวิร์ดแล้วก็เอริกเทนฮากมีความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันครับว่าพร้อมที่จะเปิดโอกาสหรือพร้อมรับฟังข้อเสนอในการโยกย้ายแฮร์รี่แม็กไวร์ออกจากทีมนะครับถามว่าในราคาที่แพงไหมก็แน่นอนครับยอมขาดทุนนั่นแหละเพราะว่านักเตะก็อายุเริ่มมากแล้วนะครับสัญญาก็เหลืออีกหนึ่งปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องยอมขายให้เร็วที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ดีกว่าอาจจะแบบไม่ได้อะไรเลยในช่วงปีหน้าเป็นต้นไปนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางสโมสรคิดคือตามรายงานก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแม็กไวร์มีข่าวทางเวสต์แฮมแต่ว่าดีลก่อนหน้านั้นก็ล้มเหลวกันไปการที่จะดึงเวสต์แฮมกลับมาสนใจแม็กไวร์อีกครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากเวสต์แฮมเพิ่งเซ็นแม็กคิวแมนจากบูไปสี่สิบล้านปอนด์ในราคาที่ใกล้เคียงกับตอนที่พวกเขาเนี่ยพยายามซื้อแม็กไวร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งจะยื่นแม็กไวร์ให้อีกครั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากก็ด้วยแล้วก็ตอนนี้เวสต์แฮมเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือเรียบร้อยซึ่งพวกเขาก็น่าจะปล่อยผ่านในรายของแม็กไวร์ไปแล้วอีกมุมหนึ่งครับอาจจะเป็นไปได้น้อยหน่อยแต่บางทีถ้าเกิดแมนยูยังต้องการแบนเวตแมนยูอาจจะเอาแม็กไวร์ไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอการซื้อแบนเวตเข้ามาร่วมทีมก็ได้ก็คงไม่ใช่แบบสลับดีลหรอกนะฮะเพราะว่าซึ่งความแตกต่างมันก็ยังมีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นการซื้อเนี่ยจะเป็นการ ยื่นเงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็บวกกับแม็กไวร์ให้กับเอเวอร์ตันที่เอเวอร์ตันเนี่ยตั้งมูลค่า bandwidth ไว้สูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์ก็อาจจะพูดง่ายๆว่าเป็นการลดเรื่องของเงินสดลงมาตัดเงินสดลงมาหน่อยให้มันต่ำกว่านี้แล้วก็เอานักเตะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอนะครับก็กระแสประมาณนี้นะฮะที่มีการเล่นกันออกมาจากมิลเลอร์นะครับดูแล้วเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าแม็กไวร์เดนเลิฟเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันชัดเจนว่าแมนยูมีข่าวว่าเตรียมเปลี่ยนถ่ายเกี่ยวกับแนวรับครั้งใหญ่เหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นี้กระแสข่าวมันออกมานานหลายเดือนแล้วนะครับสำหรับการขายแม็กไวร์แล้วก็ลินเลิฟเนี่ยนะฮะแล้วก็ซื้อแนวรับรายใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ซัมเมอร์นี้ก็มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีกระแสข่าวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมารอติดตามกันส่วนในรายของโจชัวเซิร์กซีนะครับโรโมโนก็บอกว่าเทนฮากก็มีบทบาทสำคัญนอกจากเดลิกแล้วเขายังมีบทบาทสำคัญในการโน้มน้าวหรือว่าเดินหน้าคว้าตัวโจชัวเซิร์กซีของโบโลญญาเช่นกันนะครับซึ่งนักเตะก็ตอนนี้ใจเทมาทางฝั่งแมนยูเรียบร้อยนะฮะเนื่องจากว่าตอนแรกเขาเทใจไปที่เอซีมิลานแต่ว่าเอซีมิลานเนี่ยดีลมันชะลอตัวลงเนื่องจากค่าคอมมิชชั่นของทางเอเย่นนั่นเองนะครับทำให้ดีลเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้แมนยูก็เลยมาเสนอทางเลือกให้ว่าผมเนี่ยสนใจคุณนะคุณสนใจย้ายมาไหมแรกๆอาจจะยังไม่ได้แบบมีการแสดงอาการขนาดนั้นแต่ว่าพอมีการจีบไปเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับนักเตะเองก็อาจจะมองว่าในเมื่อเป้าหมายแรกมันขยับดีลไม่ได้มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องมองหาทางเลือกอื่นๆนั่นแหละนะครับแมนยูเองก็ต้องเร่งในการจบดีลเหมือนกันเพราะว่าจะได้แบบไปทำดีลอื่นๆต่อในตำแหน่งอื่นๆอย่างที่มีการวางแผนกันเอาไว้นะฮะจะรอช้ากว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับเดวิดออนสตีนนะครับก็รายงานออกมาเหมือนกันว่าแมนยูกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อหาบทสรุปการเซ็นสัญญากับเซิร์กซีซึ่งแมนยูมีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นกับตัวแทนได้แล้วเรียบร้อยนะครับจุดนั้นก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาแล้วก็เรื่องของการจ่ายเนี่ยคือหมายถึงเรื่องของระหว่างสโมสรนะเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างนักเตะกับสโมสรแมนยูผู้ที่สนใจเนี่ยเรียบร้อยแล้วแต่ว่าระหว่างสโมสรก็คือโบโลญญากับแมนยูเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่คือถ้าเกิดแมนยูเข้าหาในรูปแบบการจ่ายค่าสัญญาอยู่ที่สามสิบสี่ล้านปอนด์เนี่ยมันต้องแบบเป็นการจ่ายแบบเงินสดจำนวนเต็มทีเนี้ยมันจะเป็นปัญหาสำหรับแมนยูเพราะว่าแมนยูเนี่ยงบประมาณมันใช้ได้แบบยังน้อยอยู่เพราะว่ามันติดปัญหาเรื่องของการเงินอยู่กฎการเงินนะฮะทำให้แมนยูเนี่ยจ่ายให้ได้แต่อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไหมนะครับคือเอาแบบในราคานี้แหละแต่ว่าอาจจะคุยกันในเรื่องของรูปแบบการจ่ายที่สมมติว่าที่ใช้กันบ่อยก็คือผ่อนจ่ายไหมนะครับก้อนแรก สิบห้า อีกก้อนหนึ่งก็ค่อยๆจ่ายกันไปในแต่ละเดือนในแต่ละปีหรือใส่เป็นออปชั่นถ้าเกิดเล่นในจำนวนเท่านี้ก็จ่ายไปอีกห้าล้านสิบล้านก็ว่ากันไปนะครับมันก็มีวิธีทางออกอยู่ซึ่งแมนยูเนี่ยกำลังพูดคุยอยู่ว่าผมเองก็ไม่อยากจ่ายแบบเป็นเงินสดก้อนเดียวนะเพราะว่าต้องเอาเงินสดไปใช้ในส่วนอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นขอก้อนแรกที่มันลดน้อยลงมาหน่อยได้ไหมแต่จำนวนภาพรวมเนี่ยก็คือสามสิบสี่ล้านปอนด์นี่แหละแต่มันแบบต้องมาแบ่งจ่ายกันนะครับผ่อนจ่ายอะไรประมาณนั้นอ่ะนะก็ไม่รู้ว่าทางโบโลญญาเขาจะโอเคไหมในจุดๆนั้นนะครับก็ตอนนี้กำลังหาทางออกกันอยู่ว่าจะเป็นการจ่ายแบบยอดเดียวเลยเงินสดสามสิบสี่ล้านปอนด์หรือเป็นการทำข้อเสนอแบบอีกรูปแบบหนึ่งกันไปทางเลือกอื่นๆนะครับโอเคตามนี้นะฮะในเรื่องของสองดีลที่เทนฮากมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากแล้วก็ตอนนี้มีการเจรจาไปไกลมากๆแล้วนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับเราโยงมาที่มุมมองของนักข่าวหรือว่ากูรูกันบ้างนะครับเกี่ยวกับการที่แมนยูเนี่ยยังคงเน้นเกี่ยวกับนักเตะที่เป็นคนคุ้นเคยกับเอริกเทนฮากเป็นชาวดัตช์อะไรประมาณนั้นนะฮะเป็นอีกครั้งที่เน้นเกี่ยวกับนักเตะเหล่านี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งทั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับทีมงานหลังบ้านไปเยอะแล้วมันก็เลยเป็นข้อสงสัยแหละโดยที่นักข่าวของ เอ็ม อี เอ็น สามคนครับก็คือซามูเอล ลัคเฮิร์ตมาเชลนะครับแล้วก็เอมี่วิลสันเนี่ยเขาก็คอมเมนต์วิเคราะห์ในรูปแบบต่างๆนานากันไปนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์กันเข้ามาคนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าแมนยูถือว่ามีการเซ็นสัญญาที่ดีขึ้นนะฉลาดขึ้นนะครับในเรื่องของการมองหาตัวเลือกนักเตะที่ราคาไม่แรงเกินไปอย่างเช่นในรายของเซิร์กซีมีเงื่อนไขการปล่อยตัวที่ไม่แรงแล้วก็ไปซื้อเดลิกไว้เพียงแค่ยี่สิบสี่ปีนะครับและราคาไม่แรงเกินไปนะครับคือเทียบกับแบนเวทเนี่ยแตกต่างอย่างชัดเจนแต่ก็มีข้อควรระวังนะครับคือเราได้เห็นว่านักเตะที่เทนฮากคุ้นเคยผ่านตามาแล้วก็แนะนำให้กับทางสโมสรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จสูงสุดถ้าเอาแบบตอบโจทย์มากที่สุดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยก็คือมาเตเนสนะฮะเอาแบบคุ้มค่าทุกเม็ดเงินเนี่ยก็คือมาเตเนสส่วนมาเลเซียก็เราทราบกันดีว่าเจ็บยาวแล้วก็ผลงานในช่วงปีแรกก็ขึ้นๆลงๆถูกไหมฮะวอลเบคคอร์นะครับซื้อมาก็ไม่ได้แบบมีการผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำขออภัยครับคือยืมตัวเข้ามาก็ถือว่าไม่ได้แบบคาดหวังในเรื่องของการจบสกอร์ได้ถึงแม้ว่าจะมีส่วนร่วมเกี่ยวกับวิธีอื่นก็ตามโอนาช่วงแรกถือว่าหวาดเสียวเหมือนกันเนื่องจากผลงานก็ไม่ได้แบบดีเลยนะฮะแต่ว่าโอเคพอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวเริ่มดีขึ้นเอริกเซนดีปีแรกครับแต่ว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวก็มีเรื่องของปัญหาความฟิตแล้วก็เรื่องของฟอร์มการเล่นก็หายไปดูเหมือนว่าจะเป็นการแก้ปัญหาแบบระยะสั้นไหนจะมีแอนโทนีอีกที่ทุกคนเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยว่าเซ็นมาตั้งแพงแต่ทำไม ผลงานยังแบบขึ้นขึ้นลงๆอยู่นะครับและอีกหลายคนที่เซ็นมาก่อนหน้านั้นจากกระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมาว่าเทนฮากแนะนำนะฮะเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่ควรที่จะระวังเหมือนกันถามว่านักเตะอย่างเซิร์กซีเดอริกน่าสนใจไหมก็น่าสนใจแต่ก็ควรที่จะคิดแบบถี่ถ้วนควรที่จะระวังจุดนี้เหมือนกันว่ามันก็ไม่ใช่ดีลที่ตอบโจทย์ซะทั้งหมดนะอย่างเช่นในรายของเดลิกครับคือแมนยูแล้วก็เอริกเทนฮากเนี่ยก็คาดหวังว่าเด็กคนนี้พอซื้อเข้ามาจะมีผลงานที่ดีได้เหมือนกับตอนที่เจ้าตัวเนี่ยเล่นอยู่ที่อาแจกแล้วก็เหมือนกับมีการมองข้ามในช่วงห้าปีหรือในช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยเล่นอยู่ในลีกอิตาลีกับยูเวนตุสแล้วก็เล่นอยู่ในลีกเยอรมันกับทางบาเยิร์นซึ่งเป็นช่วงที่ผลงานก็ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะผลงานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จุดเนี้ยเหมือนกับแมนยูก็ต้องเช็คดีๆนะจะมองข้ามไม่ได้นะครับจะมองไปแค่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเด็กมันได้เหมือนกับตอนนั้นน่ะมันจะดีมันจะมองแบบนั้นไม่ได้ซะทีเดียวนะครับต้องมีการมองในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับส่วนในรายของโจชัวเซิร์กซีเนี่ยก็มีการมองว่ามันมีความคล้ายกับราซุนฮอยรุนเกินไปหรือเปล่านะครับอายุใกล้เคียงกันมาจากลีกอิตาลีมีสถิติการทำประตูที่ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมายมันก็เลยเป็นข้อสงสัยว่าแมนยูเนี่ยควรหาศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์มากกว่านี้เข้ามาเพื่อสนับสนุนฮอยรุนมากกว่าไหมนะครับในตำแหน่งแนวรับเนี่ยอาจจะมองได้ว่าการเซ็นแนวรับรายใหม่เนี่ยถ้าเกิดเลือกได้ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นแบนเวตมากกว่าหรือเปล่านะครับที่มีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับก็พยายามต่อรองพยายามที่จะคว้าตัวมาให้ได้สิถึงแม้ว่าจะมีราคาประเมินไว้สูงก็ตามนะครับก็นี่คือคนแรกนะฮะส่วนอีกรายนะครับก็มีการมองออกมาเหมือนกันสำหรับกูรูท่านที่สองนะครับโดยมีการมองว่าเดลิกเนี่ยมีมูลค่าเพียงแค่สี่สิบสองล้านปอนด์นะถือว่ามันเป็นราคาที่ไม่แรงเกินไปเทนฮากก็อยากได้ตัวแนวรับรายนี้มาสู่ทีมนะครับนักเตะก็วัยเพียงแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นครับแล้วก็ถ้าเกิดเดลิกทำผลงานได้ดีเหมือนกับตอนที่เจ้าตัวเนี่ยอายุตอนนั้นเนี่ยอยู่กับอาแจกประมาณสิบเก้าปีเนี่ยมันก็จะเป็นดีลที่คุ้มค่าไปถ้าเกิดจะมีฟอร์มการเล่นแบบนั้นนะแต่มันก็น่าสงสัยครับก็คือถ้าเกิดนักเตะมันดีจริงเนี่ยทำไมยูเว่ยอมขายแบบขาดทุนทั้งๆที่ใช้ก็ยังได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับจากนั้นก็มาอยู่กับบาเยิร์นบาเยิร์นก็ทำในแบบเดียวกันกับยูเว่แล้วที่สำคัญก็คือเดลิกเนี่ยก็มีผลงานขึ้นลงในช่วงเวลาที่ผ่านมาในนามทีมชาติเจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นแบบตัวหลักด้วยนะครับโอเคแหละอาจจะมองได้ว่าการย้ายมาของเดลิกมาอยู่กับทางเทนฮากอาจจะทำให้แนวรับรายนี้มีการเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ผลงานที่กลับมาดีขึ้นได้อีกครั้งก็จริงแต่มันก็มองอีกมุมหนึ่งได้ว่ามันเป็นการเสี่ยงเกินไปไหมนะครับเซิร์กซีก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจครับเนื่องจากค่าฉีกสัญญาของเจ้าตัวเนี่ยถือว่าไม่แรงแต่ในระดับทีมชาติเจ้าตัวก็ไม่ได้แบบเป็นตัวหลักซะทีเดียวนะฮะแล้วก็จะมีโปรไฟล์คล้ายกับราซูลฮอยรุนด้วยมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดว่า แมนยูเนี่ยต้องการกองหน้าในแบบฮอยรุนหรือกองหน้าที่มีโปรไฟล์แตกต่างกันออกไปแล้วก็ในแง่ของสไตล์แล้วก็ประสบการณ์นะครับซึ่งนักข่าวหรือว่ากูรูสองท่านแรกเนี่ยเขาอาจจะมองว่าถ้าเกิดจะหาศูนย์หน้าจริงๆเนี่ยเซิร์กซีก็ไม่ได้แบบขี้เหร่หรอกแต่ว่าแมนยูก็ควรที่จะหาศูนย์หน้าที่มันแบบแตกต่างกันหน่อยไหมคนละสไตล์มันจะได้แบบหลากหลายแล้วก็หาตัวแบบมีประสบการณ์หน่อยมันจะได้แบบคาดหวังได้เพราะว่าเรามีศูนย์หน้าแบบดาวรุ่งอยู่แล้วอย่างฮอยรุนนี่แหละแต่ฮอยรุนมันประสบการณ์น้อยอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเพิ่มแบบกองหน้าที่มันมีประสบการณ์เข้ามาเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ยกระดับทีมได้นะครับอะไรประมาณนั้นมันก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันออกไปที่น่าสนใจเหมือนกันส่วนคนสุดท้ายครับเอมี่วิลสันเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่มีผู้จัดการทีมที่มีสัญชาติเดียวกันกับนักเตะมันก็มีจุดดีนะก็คือจะช่วยให้นักเตะเนี่ยปรับตัวได้ไวขึ้นในยามที่ย้ายมาถึง Manchester United นะครับแต่ก็แมนยูเองก็ต้องมีเรื่องของการประเมินการวิเคราะห์ให้มันถี่ถ้วนเหมือนกันนะจะมองแค่ว่ากุนซือเป็นชาวดัตช์นะครับนักเตะเป็นชาวดัตช์นักเตะคุ้นหน้าคุ้นตาเคยร่วมงานกันมาผ่านตาเทนฮากมาเนี่ยแล้วซื้อเข้ามาจะปรับตัวได้ดีทุกคนเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ถูกไหมฮะมันก็มีดีบ้างอย่างเช่นมาร์ติเนสอย่างเงี้ยทำได้ดีแต่มันก็มีเสียหรือผลงานไม่ดีแล้วกันก็มีให้เห็นเหมือนกันอ่ะผมยกตัวอย่างเลยก็คือแอนโทนีอย่างเงี้ยก็เป็นเด็กเก่าเหมือนกันแต่ทำไมยังทำได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจะเอาแต่ประเด็นที่ว่าเป็นเด็กเก่าเป็นคนสัญชาติเดียวกันมาพิจารณาเรื่องของการดึงตัวนักเตะอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเอาหลายๆประเด็นเนี่ยมาถกกันว่ามันภาพรวมเนี่ยมันเหมาะสมไหมอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งคนสุดท้ายอย่างวิลสันเนี่ยเขาก็มองว่าการดึงเดลิกเข้ามาเนี่ยราคาก็ถือว่าโอเคนะสิบสองล้านปอนด์มันก็ถือว่าไม่มากเกินไปอายุก็ยี่สิบสี่ปีแล้วก็ยังมีช่องว่างในเรื่องของการพัฒนาได้อีกไกลนอกจากนี้เขายังเล่นได้ดีภายใต้การคุมทีมของเทนฮากอีกด้วยถ้าเกิดย้อนกลับไปส่วนเซิร์กซีเนี่ยได้รับการโปรโมทไว้สูงมากนะครับแต่ก็ไม่ชัดเจนว่าเขาจะเป็นคนที่เหมาะสมกับการเข้ามาแข่งขันในตำแหน่งศูนย์หน้ากับฮอยรุนหรือเปล่าและก็ที่สำคัญก็คือนักเตะสองรายดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่มีประสบการณ์เยอะแยะอะไรมากมายซึ่งดูเหมือนว่าแมนยูเนี่ยอาจต้องมีการพิจารณาศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์มากกว่านี้เข้ามานะครับนี่คือมุมมองที่น่าสนใจจุดหนึ่งที่ผมก็แอบเห็นด้วยเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะก็คือเรื่องของศูนย์หน้าเนี่ยผมเคยพูดไว้ว่าคือเซิร์กซีไม่ใช่ว่าไม่เก่งไม่ดีนะแต่อยากให้แบบมีเรื่องของศูนย์หน้าที่มีโปรไฟล์ที่แตกต่างกันออกไปหรือศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์ไม่ใช่แบบศูนย์หน้าแก่นะแต่ว่ามีประสบการณ์มากกว่านี้เข้ามามันจะได้แบบเพิ่มเรื่องของความหลากหลายอะแต่สุดท้ายเนี่ยอ่ะโอเคถ้าเกิดเทนฮากมองว่าเซิร์กซีโอเคก็ต้องตามนั้นฮะมันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้เราก็ต้องเชียร์กันต่อไปก็โอเคประมาณนี้นะครับแฟนผีเห็นด้วยไหมก็คอมเมนต์กันเข้ามาส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของจาดอนซานโชนะครับก็มี รายงานจากมาร์คคิสลีย์นะฮะเป็นนักข่าวของ The Athletic สายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ซิตี้เขาบอกว่าเจดอนซานโชเนี่ยมีกำหนดกลับมาที่สนามซ้อมในวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องของปัญหาระหว่างเทนฮากกับเจดอนซานโชเนี่ยยังไม่ทราบนะว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรแต่เบื้องต้นเนี่ยนักเตะจะกลับมารายงานตัวแน่นอนนะครับมีกำหนดที่จะกลับมาทีนี้มันมีกระแสข่าวจากสื่ออิตาลีครับมีการรายงานออกมาเหมือนกันนะฮะว่าคือตอนนี้ถ้าเกิดจะขายเนี่ยมันขายยากลำบากมันหาผู้ซื้อไม่ได้เพราะว่าราคามันสูงประมาณสี่สิบล้านปอนด์ได้นะครับแตกต่างจากเมสันกินบูธคือกินบูธเนี่ยหลายๆทีมพร้อมที่จะเข้ามาหาแล้วก็มีการเจรจาไปไกลแล้วนะครับตามรายงานเนี่ยจาก Corriere dello Sport เขาบอกว่าตอนนี้ยูเวนตุสสนใจมากที่สุดนะครับแต่พวกเขาเนี่ยไม่มีเงินมากพอในการซื้อซานโชแบบถาวรแต่โอเคแหละนี่คือเป้าหมายหลักของพวกเขาเตียโก้มอต้าทำทีมในระบบแบบหลังสี่ตามปกติ สี่สาม นั่นแหละโดยที่พวกเขาเนี่ยก็ต้องการหาปีกที่ตรงกับสเปคหรือหาปีกรายใหม่เข้ามาสู่ทีมแล้วกันนะครับก็เลยไปถูกใจเจดอนซานโชที่แมนยูก็พร้อมที่จะปล่อยตัวอยู่แล้วคืออันดับแรกตอนแรกเนี่ยแมนยูต้องการขายแบบถาวรอย่างที่บอกกันไปแต่ว่าหาผู้ซื้อไม่ได้ก็ต้องมีการเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีไปก็เป็นการปล่อยแบบยืมตัวซึ่งยูเวนตุสเองก็พร้อมเพียงแค่ยืมตัวเช่นกันแต่สุดท้ายก็ยังมีปัญหาอยู่อีกเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยอยากให้แบบเป็นการปล่อยยืมตัวไปใช้งานแล้วก็มีเรื่องของออปชั่นซื้อขาดหลังจากหมดสัญญาการยืมตัวหรือว่าจบซีซั่นหน้านั้นเองแต่ยูเว่เองเนี่ยก็อาจจะแบบมีเหลี่ยมๆหน่อยก็คือผมอยากยืมตัวแต่ว่าใส่ออปชั่นซื้อขาดไว้ได้นะแต่ไม่ใช่แบบออปชั่นบังคับซื้อต้องแยกกันนะครับบังคับซื้อกับออปชั่นซื้อขาดมันต่างกันบังคับซื้อก็คือคุณใช้ในช่วงฤดูกาลหน้าแบบยืมตัวเสร็จปุ๊บสุดท้ายเนี่ยยังไงคุณก็ต้องซื้อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแน่นอนแต่ยูเว่ต้องการแค่มีออปชั่นแต่ไม่ได้แบบบังคับซื้อก็คืออยู่ที่การตัดสินใจของยูเว่ซึ่งแมนยูก็กลัวว่าพอปล่อยไปแล้วมีออปชั่นซื้อขาดก็จริงแต่ยูเว่จะไม่ซื้อขาดนะครับแล้วก็ปล่อยให้ซานโชกลับมาทีเนี้ยพอซานโชกลับมาแมนยูเองก็จะต้องคิดหนักครับเนื่องจากสัญญาของนักเตะก็ใกล้ที่จะหมดแล้วถ้าเกิดซานโชมีผลงานไม่ดีกับยูเว่ไปอีกเรื่องของการเคาะราคาก็จะได้ไม่เยอะแล้วก็จะขายออกยากตามลำดับกันไปนะครับนั่นคือข้อยากเหมือนกันแมนยูยินดีปล่อยแบบยืมตัวแต่ว่าต้องมีออปชั่นบังคับซื้อนะแต่ยูเว่ก็ไม่ยอมอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เป็นสิ่งที่กำลังมีการหาข้อตกลงกันอยู่ส่วนเมสันกินบูธตามรายงานจากมิลเลอร์บอกว่าเมสันกินบูธต้องการให้อนาคตของเจ้าตัวได้บทสรุปในช่วงสัปดาห์นี้เป็นต้นไปซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็อยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนั้นครับแล้วก็พร้อมสำหรับการเตรียมตัวกับบทบาทใหม่ๆหลังจากนี้นะฮะผู้เล่นกลุ่มแรกของแมนยูเนี่ยจะมีการรายงานตัวในช่วงวันนี้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในรายของเมสันกินวูดก็คาดว่าจะมีเวลาพักเพิ่มนะเนื่องจากสโมสรเนี่ยต้องการเก็บความ สดอะไรต่างๆนั่นแหละก็คือเป็นการป้องกันแล้วกันเพราะว่ากรีนวูดเนี่ยตอนนี้มันมีการเจรจาไปไกลแล้วก็จะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นการที่มารายงานตัวแล้วก็มีการอาจจะแบบฝึกซ้อมอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะแบบไปกระทบเกี่ยวกับร่างกายของเมสันกรีนวูดได้เอาเป็นว่าในเมื่อคุณเตรียมย้ายแล้วเนี่ยก็เก็บตัวไว้ดีกว่านะครับนอนอยู่บ้านไปฝึกซ้อมด้วยตัวเองไปนะฮะรักษาร่างกายไปนะครับแล้วก็เตรียมเก็บกระเป๋าไว้ย้ายก็พอละอะไรประมาณนั้นนะฮะสุดท้ายนะครับก็มีประเด็นออกมาเหมือนกันจากมุมมองของ เอ็ม อี เอ็น นะครับเขาก็บอกว่าในช่วงวันแรกสัปดาห์แรกเนี่ยเอริก เทนฮากต้องแก้ปัญหาจุดไหนบ้างหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของจาดอนซานโชนะครับที่จะต้องแก้ปัญหากันเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็อนาคตของจาดอนซานโชจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะครับซึ่งโอกาสการย้ายก็ยังเยอะกว่าในตอนนี้นะฮะเมสันกรีนวูดนะครับจะมีการตัดสินใจได้อย่างไรซึ่งตอนนี้คือนักเตะอย่างที่บอกกันไปก็คือนักเตะพร้อมละที่จะออกจากทีมแล้วนะครับเพียงแต่ว่าแมนยูเนี่ยจะรับข้อเสนอจะพูดคุยระหว่างสโมสรให้มันเคลียร์เสร็จสิ้นตอนไหนนักเตะเองก็คือเร้าแล้วนะครับอยากย้ายแล้วอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะครับเริ่มหมดความอดทนเหมือนกันก็พยายามเร่งสโมสรอยู่ก็ในระดับของเมสันกรีนวูดเนี่ยในช่วงสัปดาห์แรกก็ต้องหาคำตอบกันให้ได้สำหรับการเตรียมทีมหรือว่าการกลับมาทำงานกันอีกครั้งนะหมายถึงทีมงานของแมนยูนะครับที่กลับมาทำงานในช่วงสัปดาห์แรกอย่างเป็นทางการนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่มีกระแสข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมอย่างเช่นในลีกซาอุดิอาระเบียนะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักคือถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยใช้สัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นว่าเขายัง happy ดีแต่ว่ากระแสช่วงนี้ก็ยังมีข่าวว่าทางทีมจากลีกซาอุพยายามโน้มน้าวนะครับแล้วก็ถึงขั้นมีกระแสออกมาว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยก็รับฟังโปรเจกต์ความต้องการจากทีมในลีกซาอุไปแล้วนะฮะรวมไปถึงเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆก็คือบรูโน่รับฟังเบื้องต้นไปแล้วแต่โอเคสุดท้ายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันเป็นกระแสแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมกันแล้วก็น่าจะมีการเคลียร์กันในช่วงสัปดาห์แรกนี้นะฮะถึงแม้ว่าบรูโน่จะยังไม่ได้แบบมารายงานตัวกับทีมก็ตามเพราะว่าต้องใช้เวลาพักไปก่อนแต่ก็จะมีการเคลียร์กันแหละอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็รอซุนฮอยรุนนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ผมเห็นด้วยเหมือนกันก็คือแมนยูต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับการสนับสนุนรอสมุสฮอยรุนหน่อยเพราะว่าจากฤดูกาลก่อนเนี่ยฮอยรุนถือว่าได้รับการ support จากเพื่อนร่วมทีมค่อนข้างน้อยมากๆนะครับแล้วก็ในช่วงการเตรียมทีมแล้วก็ฤดูกาลใหม่เนี่ยเอริก เทนฮากทีมงานโค้ชนั่นแหละควรที่จะทำอย่างไรให้ฮอยรุนได้รับการสนับสนุนที่เยอะมากกว่านี้อย่างเช่นการจ่ายบอลจากเพื่อนด้านข้างหรือการเข้าทำที่แบบพยายาม assist ให้ฮอยรุนมันหน่อยจ่ายบอลให้ฮอยรุนมันหน่อยไม่ใช่แบบว่าเลี้ยงตัดเข้าในยิงอย่างเดียวนะครับต้องแก้ปัญหาจุดนี้เหมือนกันแล้วก็ปัญหาเรื่องของกองหลังตัวกลางนะครับเจ้าอย่างไรนะฮะใครจะยืนคู่กับมาร์ติเนสในช่วงฤดูกาลหน้ามาร์ติเนสเนี่ยฟิตละนะครับแต่ว่าติดทีมชาตินะฮะเพราะฉะนั้นยังกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนที่ยืนคู่ไปนักวาเลียเลิฟนะครับแนวรับรายใหม่อย่างเดลิกแบนเวดหรือเปล่าที่มีกระแสข่าวก็ต้องมาจัดแจงกันในจุดนี้แล้วก็แก้ปัญหากันด้วยนะครับเพราะว่ากองหลังตัวกลางจากซีซั่นก่อนเนี่ยก็มีทั้งเจ็บแล้วก็ผลงานขึ้นลงกันหลายคนเหมือนกันแล้วก็ สุดท้ายครับก็คือเรื่องของทีมงานจะอย่างไรนะครับคือตอนนี้มันมีการ confirm มาแหละว่ารุดฟานนะครับแล้วก็เรเน่ฮาเก้ก็จะมีการมาช่วยงานกับเอริก เทนฮากในช่วงฤดูกาลใหม่นะครับก็จะมีทิศทางการทำงานอะไรอย่างไรน่าสนใจในจุดๆนี้นะครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันเริ่มจากพวกแบบแรมซี่ไปนะครับแล้วก็เบนนี่แมคคาที่ไปฟานเดอร์คลาร์กต้องการรับงานเป็นผู้จัดการแบบเต็มตัวอีกครั้งนะครับอนาคตของซีฟแมคคาเรนได้อยู่ต่อก็จริงแต่ว่าจะมีทิศทางอย่างไรบทบาทแบบไหนนะฮะฮาเก้เข้ามาจะรับบทบาทอย่างไรรุดฟานจะทำหน้าที่แบบไหนอะไรอย่างไรก็ก็ต้องมีการตัดสินใจกันหรือว่าทำงานกันให้มันเคลียร์ในช่วงสัปดาห์นี้เช่นกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ตามรายงานเนี่ยคือในส่วนของทีมสตาฟนะมีรายงานจากแดนเชลดอนเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูก็คาดหวังว่าให้รุดฟานกับฮาเก้เนี่ยก็มาพร้อมรายงานตัววันแรกพร้อมๆกับนักเตะนั่นแหละนะครับมาทำงานนั่นแหละวันแรกในช่วงกำหนดการที่สโมสรวางกันเอาไว้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ